นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเดินทางเข้ายื่นหนังสือต่อสำนักงานจเรตำรวจเพื่อขอให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบวินัยผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจและคณะแพทย์ชุดชันสูตรคดีการเสียชีวิตของนางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมนักแสดงสาวชื่อดังเนื่องจากเกิดข้อสงสัยในหลายประเด็นที่ยังเคลือบแคลงใจนายอัจฉริยะเปิดเผยว่าคดีดังกล่าวทีมแพทย์มีหน้าที่ทำการชันสูตรร่างของแตงโมนิดาแต่ไม่มีหน้าที่นำร่างของแตงโมไปจำลองเหตุการณ์เพื่อเทียบเคียงบาดแผลที่พบบนร่างกับใบพัดเรือดังนั้นจึงต้องการความชัดเจนว่าทีมแพทย์ที่ทำการชันสูตรนำร่างของแตงโมนิดาออกมาจำลองเหตุการณ์ตามคำสั่งของใครเพราะแพทย์ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอีกทั้งยังตั้งข้อสังเกตว่าการที่ทีมแพทย์ออกมายืนยันบาดแผลที่พบตามร่างกายเข้ากับใบพัดเรือได้นั้นตนเองมองว่าไม่น่าเป็นไปได้ซึ่งในประเด็นนี้ทนายความและแม่ของแตงโมนิดาก็ยืนยันแล้วว่าไม่เคยได้รับแจ้งว่ามีการนำร่างของลูกสาวออกมาจำลองกับใบพัดเรือ ส่วนประเด็นที่ทางคณะกรรมการการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยมีพลตำรวจเอกมนตรียิ้มแย้มที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นประธานการสอบสวนข้อเรียกร้องจากนายอัจฉริยะให้ตรวจสอบการทำงานของชุดคลี่คลายคดีกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งทั้งสิ้นสี่นายประกอบไปด้วยพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษม ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชรมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีและพันตำรวจเอกจตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรี ตนเองมั่นใจว่าตำรวจทั้งสี่นายมีพฤติกรรมเข้าข่ายความผิดนำข้อมูลหลักฐานอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ จากการนำภาพเท็จมาแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนโดยเฉพาะผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรีซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบสำนวนการสอบสวนคดีดังกล่าวจะต้องมีความผิดอย่างแน่นอนขณะที่กรณีผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรีแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษให้เอาผิดตัวเองในข้อหาหมิ่นประมาทเจ้าพนักงานและดูหมิ่นโดยการโฆษณาสองข้อหานั้นส่วนตัวมองว่าเป็นเพียงการข่มขู่เท่านั้นโดยหลังจากนี้หากตนเองโดนแจ้งข้อหาอีกจะนำเรื่องที่ผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรีทำเรื่องไม่ดีไว้มาฟ้องเช่นกันและส่วนตัวไม่ได้กังวลว่าหากจะถูกตำรวจชุดคลี่คลายคดีฟ้องกลับสำหรับพยานหลักฐานที่ตรวจพบเพิ่มเติมเช่นมีเรือสปีดโบ๊ทลำที่สองที่ร่วมก่อเหตุในคดีดังกล่าวแต่ถูกนำไปเก็บไว้ภายในอู่เรือจังหวัดนนทบุรีและได้มีการชำแหละชิ้นส่วนเรือดังกล่าวแล้วเพื่อทำลายหลักฐานอีกทั้งสัปดาห์หน้าตนเองจะนำพยานหลักฐานเพิ่มเติมคดีดังกล่าวไปยื่นต่อพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ เพิ่มเติม